นะ โม ตัสสะภะคะวะ โต อะ ระหะโต สัมมา สัม พุท ธัสสะชา ลีกุมาร ปี มุจลินทาส
เดี๋ยวจะไป
รา ติ
ด้วยนะ
เร คันธาวารังนิวาสา เปตวา จุทาสา รตา สหัสสา
นนทบุรี
นิ
วัดอะไรนะ วัด
วัดบางรักใหญ่
บางรักใหญ่บางรักใหญ่
ทา ชตมัคคา ภิโมคา
หน้าตา
เน
วางองค์เมื่อกี้น่ะ
วะ หะตา
ไปวัด
เปตวา
วัดสุทัศน์
ตัสมิงตัส
กว่า
มิงปะเทเส สีหา ยังคา ที เม คังคา ที สุ อารักขังสุสา วิทายิ หะทิอา ทีนัง สังโฆ มหา โห ส ด้วยอำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย ขอความสุข ความเจริญ จงบังเกิดมีแด่ญาติโยมท่านสาธุชน ท่านผู้ใจบุญใจกุศล ท่านผู้มีศรัทธาเลื่อมใส ในพระรัตนตรัยและใคร่ในการสดับมหาชาติ ทุกๆท่านณโอกาสเบื้องหน้าต่อแต่นี้ไปอาตมภาพ ซึ่งได้รับอาราธนา ด้วยเมตตาธรรม จากคณะสงฆ์แห่งวัดสุทัศนเทพวราราม ได้มอบหมายให้อาตมภาพ เป็นองค์ชี้แจงแสดงพระธรรมเทศนา มหาชาติเวสสันตรชาดกยกหยิบบุพจริยาสัมมาปฏิบัติ ของพระผู้มีพระภาคเจ้า คราวครั้งที่เสวยพระชาติเป็นพระบรมโพธิสัตว์ นามบัญญัติว่าพระเวสสันดร บำเพ็ญทานบารมีครั้งยิ่งใหญ่ เป็นพระชาติสุดท้าย ก่อนจะได้มาอุบัติตรัสรู้เป็นพระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ในตอนนี้ หรือการนี้ เราเรียกกันว่ากันฉอกษัตริย์ ประดับด้วยพระคาถา สามสิบหก พระคาถา เป็นการที่สิบสองก็แสดงว่าใกล้จะอวสานแล้ว นะ ใกล้แล้ว มหาชาติ ใกล้จะอวสาน แต่ลอยไหมก็ยังต้องติดตามกันต่อไป ยังไม่จบ อาตมาก็ลุ้นเจ้าน้อยอยู่เหมือนกัน แต่ ก่อนอื่นต้องขออนุโมทนา สาธุการ ต่อบารมีธรรมและบารมีกรรม ของทุกท่าน โดยเฉพาะ ท่านที่ ได้รับเป็นเจ้าภาพ เป็นเจ้าของขันกันเทศ ในการฉอกษัตริย์นี้ ด้วยอำนาจ แห่งคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อันมีหลวงพ่อ พระศรีศากยมุนี ประธานในพระวิหารหลวงแห่งวัดสุทัศน์เทพวรารามแห่งนี้ จงได้ประทานพรให้ทุกท่าน ที่ได้รับเป็นเจ้าภาพและโยมที่มาฟังเทศน์ที่วิหารหลวงในวันนี้ทุกคนสาธุชนทุกท่าน จงมีแต่ความสุขปราศจากการอยู่ร้อนนอนทุกข์ด้วยอำนาจแห่งบุญทานการกุศลในวาระนี้ แน่ส่วนท่านที่ไม่ได้มีส่วน แต่ว่า ได้มาฟังเทศน์ก็เป็นปัตตานุโมทนามัยอนุโมทนาไว้เช่นกัน มหาชาติในการฉอกษัตริย์ เป็นการที่สิบสอง คำว่าฉอกษัตริย์ นะ คำว่าฉอ ภาษาบาลีเป็นปกติสังขยา นะคือการนับนั่นเอง นับเลข เหมือนภาษาอังกฤษเดียว one แปลว่า หนึ่ง two แปลว่า three แปลว่า four five six อ่า โยมนี่เก่งกันเนี่ย เออนึกว่าเก่งแต่อาตมา เออนี่เพิ่งจะเปิดพัดลมที่วัดไปในโลก เออ นี่ก็เหมือนกัน นะเหมือนภาษาจีนเจ๊ หนอ ซา สี่ โง่ ลัง อ่ะ ทีนี้ ภาษาบาลีบ้าง เอกะเอกะขอไปลิ้นว่าจะพัน เอกะ แปลว่า หนึ่ง นะฮะ เอกะหนึ่งทวิแปลว่าสองติแปลว่า จตุแปลว่า ปัญจแปลว่า ชะแปลว่า อ่า ฉะนั้นคำว่าฉะหรือฉอ จึงแปลว่าหก กษัตริย์ก็ตรงตัวอยู่แล้วโยม ฉะนั้นคำว่าฉอกษัตริย์จึงแปลว่า หกกษัตริย์ แต่มีหลายชื่อนะ ชื่อเดียวนี่แหละแต่เรียกกันหลายอย่าง สมัยอยุธยา เราเรียกกันนี้ว่า กันช่อกษัตริย์ โบราณเป็นภาษาโบราณเขาเรียกกันช่อกษัตริย์ ทีนี้มาปลายกรุงศรี จะเข้ากรุงธนบุรี ก็มีนักปราชญ์บางท่าน ติ ว่าเอ๊ะ ช่อกษัตริย์ เออฟังดูแล้ว ไม่เพราะ ไม่เป็นมงคล นะ มันเหมือนช่อโกงช่อฉนอะไรเนี่ย ก็เปลี่ยนนามบัญญัติ คือเปลี่ยนการเรียกแต่เขียนเหมือนเดิม นะ เป็นการฉก